สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมและเป็นการดูแบบทั่วไปเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มาดูกันเลย พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ตัวเขาตัวคุณ และนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้หน่อย ขอหนึ่งใบนะคะ พลังงานหลักของคุณเป็นยังไงบ้าง The Hangman ตัวคุณเองอยู่ในสถานการณ์ที่ รู้ทุกอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า แล้วก็เหมือนกับว่าคิดมาก คิดวน คิดซ้ำนะคะ อยู่ในช่วงของการอยู่กับตัวเองนะคะ คิดทบทวนอะไรก็ได้นะ ตอนนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าความสัมพันธ์เหมือนมันหยุดนิ่งกันไปแล้วก็ได้ หรือไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ ถูกแขวนไว้ไม่พัฒนาสักที คุณรู้สึกคิดหนักเอ๊ะ จะเอาไงดีกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ มาดูค่ะว่าอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้างคะ ชาวราศีธนู Nine of Cups Strength อ่า สิบถ้วย คุณรู้สึก คุณไปถูกใจใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณ รู้สึกชอบเขามากๆ รักเขามากๆนะคะ เหมือนเป็นการแบบ เอ่อ รักแรกพบก็ได้ คุณรู้สึกถูกใจคนคนนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าตัวคุณตัวเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆก็ตามนะคะ เอ่อ คุณ เหมือนกับว่าคุณเจอคนนี้แล้วคุณอยากที่จะอยู่กับคนนี้ อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้นะคะ นะ ที่ผ่านมานะ เหมือนคุณไปพบรักนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะ อาจจะเป็นชาว ราศีสิงห์หรือว่าชาวธาตุน้ำก็ได้นะ แต่คุณแฮปปี้มากๆกับคนคนนี้ คุณมองไปไกลมากๆแล้วนะคะ พอดูว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ คุณและเขา สิบเหรียญนะคะ เก้าถ้วย คุณ คุณเปิดโอกาสให้กับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ อืม เปิดโอกาสนะคะ อยากที่จะ ชัดเจนนะคะ คุณอยากที่จะบอก เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ให้กับคนใกล้ตัวคุณได้รับรู้ว่าคุณอะ คบกับคนคนนี้นะ คุยกับคนคนนี้อยู่นะ อย่างเงี้ย คือคุณเปิดเผยอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกพอใจมากๆ คุณมีความสุขมากๆนะคะ กับคนคนนี้นะ สิบเหรียญ คุณอยากสร้างครอบครัวค่ะ คุณอาจจะอยากเปิดเผยความรู้สึกของคุณให้กับเขาได้รับรู้ก็ได้นะ สามไม้ คุณมองการไกลกับคนคนนี้มากๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ คุณจริงใจกับเขามากๆค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ อยู่ต่างถิ่นแดนไกล อยู่ห่างไกลกันนะ อืม คุณรู้สึกดีค่ะ คนคนนี้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะ อืม คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะ friendly ก็ได้นะคะ มีตัวเลือกเยอะ มี option เยอะก็ได้ คนคนนี้นะคะ หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็บุคลิกดีด้วยนะคะ มั่นอกมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวราศีธนู เจ็ดดาบ แต่ดูเหมือนคุณไม่ไว้วางใจเขานะเนี่ย คุณส่องเขาตลอดเลยอ่ะ เขาทำตัวให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจหรือเปล่า คุณรู้สึกว่าเขามีความลับ คุณรู้สึกว่าเขาดื้อนะ คนคนนี้ เอ๊ะ เขา เขามีความลับอะไรกับคุณหรือเปล่า แต่คุณก็รักเขานะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็น The Empress นะคะ คนที่อยู่ในใจคุณนะ อ่า แต่คุณก็คอยสอดส่องดูเขาตลอดอะค่ะ ว่าเขาอะมีอะไรปิดบังคุณหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ มาดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างตัวตนของเขานะคะ คนที่ชาวราศีธนูนึกถึง เก้าไม้ Justice The Hermit นกว่าเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่มีกำแพงนะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาอาจจะกลัวความรักก็ได้นะคะ ด้วยความที่เป็นเก้าไม้เนี่ย เขาอาจจะเคยแบบเสียใจผิดหวังนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาก็เลยเหมือนกับว่า เหมือนไม่ค่อยกล้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ อ่า Justice ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่แฟร์นะ เขาแฟร์นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ชาวธาตุลม หรือว่าชาวราศีกันก็ได้นะคะ ถามว่าเขาเป็นยังไง นกมองว่าเขาค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่คัดที่เลือกมากๆนะคะ ทำอะไรก็ต้องแบบถูกต้องอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ The Sun ว้าว เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ เป็นคนน่ารักสดใสนะ เขามีใจให้กับคุณหลายคนคนนี้นะคะ ขึ้น King of Cup นะ อืม เขามีความรักให้กับคุณนะคะ เขาก็ เขาก็อยากมีคุณในชีวิตเนี่ยแหละนะคะ คนคนนี้นะ The Sun อืม มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วมีความสุขนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นสามถ้วยนะ อยู่กับคุณแล้วมีความสุขค่ะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความสามารถนะ รอบรู้อะไรแบบนี้ก็ได้ คือน้องมองว่าเขาชื่นชมคุณนะ คนคนนี้ อือฮึ ขอดู The Hangman หน่อยว่าคุณเครียดอะไรอะ Hangman อะ พลังงานตัวคุณ มันเป็นอะไรเอ่ย สี่ถ้วย ความสัมพันธ์น่าจะถูกแขวนไว้หรือว่ามัน มันไม่ขยับหรือเปล่า ความสัมพันธ์นะ มันไม่ได้ดั่งใจเราอะ อ่า หรือคนคนนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบรู้สึกมากกว่า หรือคุณเป็นคนที่ต้องเข้าหาเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยหรือ ค่อนข้างเอาใจยากก็ได้นะ นกมองว่าตัวคุณน่ะน่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ขยับไปไหนสักทีมากกว่า เพราะว่าจากที่นกเห็นหน้าไพ่เขานะ เขาเป็นคนที่ไม่รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ หรือว่าคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ในวงสังคมของเขานะคะ เขาเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือหน้าเด็กกว่าวัยก็ได้นะคะ คนคนนี้ผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็ได้นะ คือความสัมพันธ์มันช้าไงนะ ขอดูนะคะว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ความสัมพันธ์คุณเป็นไงบ้างคะในช่วงนี้ แนวโน้ม เก้าเหรียญนะคะ ควีนถือไม้ นกก็ว่ายังได้คุยคุยกันนะ ความสัมพันธ์นี้ อืม อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะ ช่วงนี้ก็ยังมี passion ยังชอบพอ ยังรู้สึก ชอบในตัวของกันและกันนะคะ ยัง ยังได้คุยกันแหละ แต่เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของกันและกันเนาะ ตัวคุณเองอาจจะไม่อยากจะพยายามอะไรในความสัมพันธ์เราก็ได้นะคะในช่วงนี้ เพราะว่าเขาก็ไม่ชัดเจนสักทีนะ นกมองว่า คุณอาจจะหยุดนิ่งไปเลยอะไรแบบนี้ แต่ก็มีการคุยกันบ้างนะคะ The Tower คืออะไรเอ่ย สิบดาบ อืม หกถ้วย โอเค ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีเหตุการณ์ทะเลาะกันนะคะ มีการพูดทำร้ายจิตใจกันหรือว่างอนกันเนี่ย ก็จะมีการกลับมาคืนดีกันนะคะ ในช่วงนี้นะ แต่ถ้ายังไม่มีปัญหากันต้องระวังนะคะ ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยนะ คำพูดที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะ อาจจะทำให้ ความสัมพันธ์มันแย่ได้นะคะ หยุดชะงักไปได้ แต่สุดท้ายคุณและเขาก็ยัง นะ ยังมีการแบบ กลับมาคุยกันแหละนะ คืนดีกันแหละนะคะ บางท่านบางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักต่างวัยนะคะ ขึ้นหกถ้วยนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชาวราศีธนูมาช้ามากๆ นกต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ